สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ มารีวิวอัปเดตงานตัวใหม่ให้ชมกันนะครับ งานของผมนี่ก็จะเน้นความสวยงาม เน้นใช้งานจริงนะครับ มาพร้อมซองหนังแท้งานเย็บสวยๆ ตัวด้ามนี่ก็จะเป็น จะคงเป็นไม้พยุง กันคอขั้นทองเหลือง ตัวด้ามนี่ปักหมุดทองเหลืองให้2จุดนะครับ ใช้งานแข็งแรงทนทาน พร้อมรูร้อยเชือก เดี๋ยวมาดูตัวเล่มกันนะครับ ก็ยังคงเป็นงาน บาเลื่อยเยอรมันนะครับ ตัวใบมีดนี่ความยาว 9 นิ้ว ท้องมีดกว้าง 1.8 นิ้วนะครับ ส่วนสันหนา 5 มิล ขัดขาวกระจกให้ เรียบร้อย เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนตัวใบนี้ทิ้งผิวไฟให้นะครับ ขัดขาวเฉพาะตัว คม ตัวด้ามนี่ ความยาว 5.5 นิ้วนะครับ จับกระชับมือมาก ใช้งานได้จริงครับ เข้าป่า ล่าสัตว์หรือว่าใช้ป้องกันตัวทำอาหารได้ทุกอย่างนะครับ ใช้งานอเนกประสงค์ หากพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ ID และเบอร์โทรและ ช่องทางการติดต่อ ที่ใต้คลิปนะครับ งานของผมนี่ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ขอเน้นเป็นโอนอย่างเดียวเพราะว่า ผมเคยทำเก็บปลายทางแล้วมันนานมาก <laughs> เกือบอาทิตย์กว่าครับกว่าจะได้ใช้ตังค์ ขอเป็นโอนแล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ งานของผมไม่มีมัดจำนะครับ ไม่ต้องมัดจำเลย ขอแค่สั่งงานแล้วเอาจริงแค่นั้น ถึงเวลางานเสร็จเดี๋ยวผมจะทักเป็นรายๆไป ตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งงานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ